บุญกุศลวาสนาถูกกำหนดเอาไว้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา บารมีเทพหนุนรวยเกิดขึ้นใน4ราศีนี้ เงินเข้าชะตาพลิกฟ้าประทาน ราศีมังกร ราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีพิจิก คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นของ4ราศีนี้ ดวงชะตา นะครับ ย้ำดวงชะตาโดยรวม4ราศีอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาของชาวราศีมังกร ราศีกุม ราศีกรกฎ ราศีพิจิก อยู่ในเกณฑ์ชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย เราจึงนำ4ราศีนี้มารวมกัน เงินเข้าชะตาพลิก ฟ้าประทาน โชคลาภเงินทองบารมีเทพหนุนรวย ดวงชะตาท่านกำลังตกตำแหน่งที่ดี จะทำอะไรก็มีความสุขความเจริญ ช่วงนี้ควรที่จะสังเกตจัดแจงบ้านให้เรียบร้อย ฮวงจุ้ยจัดให้เรียบร้อย ด้านซ้ายมังกร ด้านขวาเสือขาว นะครับ ด้านซ้ายปล่อยให้โฟให้วิ่ง ให้มีการ ปฏิสัมพันธ์ภายในครอบครัว ความสุขความเจริญตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะทำอะไรเลย แล้วจะรับทรัพย์ บอกได้เลยว่าท่านควรที่จะจัดแจงบ้านของท่านก่อนอย่างแรก โชคชะตาตกตำแหน่งชะตาได้ดี นะครับ ในเมื่อจัดแจงให้เรียบร้อยตกตำแหน่งชะตาชีวิตครอบครัว ผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านจะมาหนุนนำดวงชะตาก็คือตัวท่านนั่นแหละ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญ อำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามา บารมี กำลังจะมาหนุนนำตัวท่าน ท่านอาจจะเคยสร้างบารมีกับใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นบุญกุศลนะครับ หรือว่าเคยช่วยเหลือกับใครไว้ นะครับกำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ถ้าท่านบอกว่าไม่มีอาจจะเป็นเรื่องเก่าในอดีตชาติ อาจจะเคยฝากทรัพย์สินเงินทองฝังไว้ใต้ดิน ไปขุดขึ้นมาใช้ครับ ไปขุดขึ้นมาใช้ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเพียงแค่คำเปรียบเปรยเท่านั้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันตกตำแหน่งตัวท่านก็คือบุญกุศลนั่นเอง บุญกุศลจะนำพาสมบัติ สิ่งต่างๆที่ใครขุดขึ้นมาก็จะนำพามาให้ท่าน นะครับ ท่านอาจจะได้ลาภลอยได้มาแบบง่ายๆนะครับ ก้มลงไปก็ได้เงินล้าน ก้มลงไปด้านขวาก็เก็บแบงค์พัน แต่ระวังเป็นทุกขลาภ เพราะว่าใครบางคนอาจจะโยนฟาดเคราะห์โยนลงไปกับเหรียญ นะครับ สิ่งต่างๆท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าโบสถ์หนุนนำดวงชะตาให้ดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ คู่ครองของท่านอาจจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เข้ามาจัดแจงในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เพราะว่าโชคลาภเงินทองวาสนาเข้ามาล้นมือเหลือเกิน นะครับ คู่ครองอาจจะรู้สึกว่าท่านพี่เก่งเหลือเกินในโชคชะตาในช่วงนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย โชคชะตาของท่านพลิกไปพลิกมา วาสนาอำนาจบารมีพุ่งทะยานขึ้นฟ้า ความประสมเร็จความร่ำรวยรวยสนั่น จะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เรื่องตกต่ำมีได้น้อย แต่เรื่องราวต่างๆจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามา ใครบางคนจะหนุนนำดวงชะตาทำให้ดวงชะตาเปิด คนคนนี้อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ดวงเหมือนใหญ่ แต่ว่าทำตัวเล็ก มีจิตใจโอบอ้อมอารี ไม่ชอบดูถูกเหยียดหยามใคร สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง บารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา ความเจริญรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ให้สังเกตในโชคชะตาถ้ามีเครื่องรางต่างๆนะครับหรือว่าลางบอกเหตุ นะครับอาจจะหนุนนำดวงชะตาท่านได้ นะครับลางบอกเหตุบอกเรื่องราวต่างๆสถานที่ต่างๆก็สำคัญ สถานที่มิอันควรที่จะไปก็ไม่ควรที่จะไปอาจจะทำให้ดวงชะตาจะเปิดก็เปิดไม่สุด จะรวยก็รวยไม่สุด จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชะตาชีวิต ท่านควรจัดแจงจัดแบบแผนจัดฮวงจุ้ยบ้านให้ดี เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยดวงชะตาของท่านเองก็คือน้ำมือของท่าน อย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆนะครับทำก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับทำแต่คุณงามความดีปฏิบัติสิ่งดีๆแล้วทำไมดวงชะตาจะไม่เปิดล่ะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์โชคชะตาที่ดีจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความร่ำรวยจะเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวจะเจอใครบางคนมอบเงินล้านให้นะครับสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เราเอาไปปรับใช้แล้วสิ่งดีๆจะบังเกิดครับ
ดวงชะตามีโชคลาภเงินทองเข้ามา เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง โชคลาภความรวย เฮงปังประสบความสำเร็จ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บารมีปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ อะไรบางอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาเหมือนกับแสงสว่างที่เปิดเมฆฟ้า เมฆหมอกที่มืดสนิท จะเหมือนเมฆที่แหวกออก ทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอีกไม่นานนี้จะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเพราะว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่ โชคลาภในครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับรับทรัพย์รวยเฮงเกิดขึ้นนะครับอย่าตกใจกับปัญหาต่างๆเพราะว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส ร่าเริงเบิกบาน ใครบางคนจะนำพาเงินทองมาให้แก่ท่านก็รับไว้อย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันเป็นของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ความสุขความเจริญนะครับความเฮงความปังนะครับ เปิดไปตามดวงชะตาอย่าขัดอย่าฝืนนะครับใครบอกว่าดีอยู่อย่าไปฝืนบอกว่าข้าพเจ้าย่ำแย่อย่าพูดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านควรที่จะระแวดระวังกับคำพูดจะประสมเร็จสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น
ดวงชะตาตกตำแหน่งสมควรที่จะได้รับ การได้รับสิ่งที่คุณสมควรที่จะได้รับเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจเงินทองบารมีวาสนา การช่วยเหลือจากผู้อื่นการบริจาคการชำระหนี้สิน สิ่งต่างๆท่านสมควรที่จะได้รับบุญกุศลวาสนากำลังจะมาหนุนนำมีการจัดการทางด้านเรื่องการงานการเงินโชคลาภ ตัวท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา สิ่งดีๆจะบังเกิด ดวงชะตามีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี และท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ อำนาจบารมีวาสนามีการเริ่มต้นของความเป็นเพื่อน เพื่อนฝูงจะนำพาโชคลาภ ดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี มีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว การได้รับการเชื้อเชิญเข้าสังคม ได้รับความรักความอบอุ่นได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความเมตตา ใครบางคนจะใจดีกับท่านเป็นพิเศษเพศตรงข้ามเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์จินตนาการที่สร้างสรรค์เป็นคนที่เรียนรู้อะไรเรียบง่าย ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านตกตำแหน่งอำนาจ ท่านอาจจะต้องต่อสู้ประหัตประหารเพื่อได้อะไรมาบางอย่าง แต่ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านจะพลิกผันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง เป็นคนที่เด็ดขาดจะได้รับข่าว ความยินดีความพอใจความสะดวกสบายมีสุขภาพที่ดีมีความสุขมีความพึงพอใจ ทั้งทางด้านเรื่องร่างกายและจิตใจ จะเป็นคนที่มีความสุขได้รับสิ่งต่างๆที่ท่านวาดฝันเอาไว้ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน